วัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Stationery Cafe นะคะ นี่แนนเองค่ะ วันนี้นะคะมีตัวปั๊มมาใหม่อยากจะมานำเสนอ ซึ่งมันออกมาแล้วสักสักสักพักหนึ่งแหละ แล้วทีนี้เขาออกลายใหม่ เราเดี๋ยวเราจะไม่ทัน <laughs> เลยรีบมาบอกก่อนนะคะ มันเป็นตัวปั๊มของ Midori นี่ ก็คือมันเป็นซีรีส์ต่อจากตัวปั๊มอันนี้นะ อันเก่า นี่รุ่นเก่ารุ่นนี้ค่ะ เป็นรุ่นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ แล้วทีเนี้ยมันเป็นตัวปั๊มหมึกในตัวละประมาณนี้ เป็นแบบนี้นะคะ ตัวปั๊มหมึกในตัว แล้วทีเนี้ยเขาออกรุ่น half ออกมา half ออกมามันก็จะครึ่งหนึ่งของไอตัวอันใหญ่อันนี้นะคะ ซึ่งเอามาวางซ้อนกันได้ เก็บจัดระเบียบได้เรียบร้อยแน่นอนนะคะ และทีนี้ที่แนนอยากจะแนะนำก็คืออันนี้คือ หก ลายเก่า หก ลายแรกที่เขาออกมา นี่ มันมีเอาไว้ปั๊มแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอตัวนี้เขาไว้ปั๊มแบบเป็นตัวน้องแมวน้ำใช่ไหมปั๊มแล้วก็แบบเขียนว่าแบบเขียนข้อความตรงนี้ก็ได้ หรือว่าเอาไว้แต่งไดอารี่แต่ง planner แต่งไอตัว Life Journal ของเราอะเนาะได้นะคะ อันนี้เป็นตัวน้องหมีกำลังพูดออกมาใช่ไหมก็เป็นเป็นคำพูดว่าแบบอันนี้ตัวอย่างที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ก็คือ เอาไว้เขียนว่าแบบมีโทรศัพท์มานะจ๊ะ โทรกลับด้วยอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้เขียนปั๊มตรง memo กระดาษโน้ตนะคะ อันนี้เป็นลายเครื่องเขียน แล้วนี่ก็เป็นลายดอกไม้เป็นกรอบ เราไปเขียน topic ของหัวข้อที่เราจะเขียนจะจดก็ได้ แล้วนี่น้องแมว เขียนว่าอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ระบายสีแมวเป็นแมวสามสีแมวที่บ้านอะไรอย่างนี้นะ อันนี้เป็นลายพระจันทร์กับพระอาทิตย์ค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาออกลายใหม่ซึ่งเก๋ยิ่งกว่าเดิม การใช้มันก็กว้างขึ้นนะคะ มันออกมาลายใหม่อีกสี่ลายแหละ สี่ลายก็ประมาณนี้ นี่นะคะ ลายแรกฟึบ Today topics นะ แล้วก็มีวัน แล้วก็นาฬิกา แล้วก็มี to do list กับเออ เอ เอ็ม พี เอ็ม แล้วก็ช่วงเวลาเลยใช่ไหมอันนี้ก็คือเดทกับเวลาเนี่ย แล้วก็แบบว่าไว้ปั๊ม แล้วก็เขียนเวลา แล้วก็แบบไอ้ตัวอย่างที่เขาเขียนไว้ให้เนี่ยก็แบบธนากาซังกระดาษมีโทรศัพท์มาจากธนากาซัง โทรกลับด้วยนะจ๊ะ เวลานี้ประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะ หรือไม่เราก็ไว้ปั๊มแบบว่าปั๊มแผนงานของเราก็ได้นะ เช่นวันที่ <laughs> อาทิตย์หน้าวันที่วันที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมเวลาบ่ายสามถึงบ่ายสี่มีเล่นโยคะร้อนอะไรประมาณนี้ก็ได้เนาะ แล้ว today's topics ก็ไว้แบบมีดาวให้ด้วยนะ ไว้ระบายสีว่าแบบเรา วันนี้เราโดนใจเรื่องอะไรอะไรประมาณนี้นะ แล้วให้ดาวตัวเองอะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แล้วก็อันนี้ เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม แล้วก็เป็นศูนย์นาฬิกาถึง สิบสองนาฬิกาเนาะ อันนี้ก็ไว้จดคิวของเราได้เลย เป็นแบบตั้งด้วยนะ แนวตั้งนะ และนี่ค่ะ to do list เป็นน้องหมางงเนาะ อันนี้ก็ to do list ทั่วไป ได้สี่หัวข้อ แล้วก็ข้อดีของตัวปั๊มของ Midori นะ ชื่อตามนี้เลยค่ะ Paintable Stamp ก็คือปั๊มแล้วหมึกแห้งเราสามารถระบายสีทับได้ ใช้ปากกาทั่วไปก็ได้นะ ปากกา marker ปากกาเขาเรียกว่าอะไร ปากกาซีเมจิกของทั่วไปเลยจริงๆนะ แล้วที่แล้วทีเนี้ยมันก็มีของของ Midori เขาทำออกมาเองด้วยนะ อันนี้แนะนำแปะไว้เฉยๆละกัน เดี๋ยวถ้าระบายให้เห็นเดี๋ยวจะยาวเกิน <laughs> นะคะ อันนี้เราแนะนำทุกครั้งเลยป่ะนะ เนาะได้เนาะว่ามันมีเขาว่าทำออกมา support เนาะคือแบบเข้าไปในชั้นวางของของ Midori แล้วเราจะโดนมาทุกทุกอย่างนะคะที่ Midori เขาก็ทำปากกาเมจิกออกมาด้วย ไว้สำหรับนี่ไง เขียนภาษาอังกฤษเลย Paint for Paintable Stamps นะคะ แล้วเป็นปากกาสองหัว เป็นปากกาหัวสำหรับเขียนใน ศูนย์จุดห้า ด้านหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งเป็นหัวหัว paint หัว brush นะคะ เดี๋ยวนี่ตัวอย่างระบายให้ดู เปิดให้ดูแล้วกันว่ามันเป็นหัวแบบไหนนี่นะคะ เป็นปากกา แล้วตรงปอกปากกาเนี่ย มีอย่างนี้ไว้ด้วยคือไว้สำหรับกลิ้งแล้วมันไม่ไปไหน <laughs> ไม่ตกจากโต๊ะแน่นอนนะคะ นี่นะหัว หัวกลม คือหัวทั่วไปหรือหัวสักหลาดอะไว้สำหรับเขียนแล้วก็นี่หัว หัว brush เนาะ ไว้ระบายสีเนาะ ระบายพื้นที่กว้างๆเนาะ จะได้ไม่ต้องฝนเยอะ ถ้าฝนเยอะเลยเดี๋ยว มันขึ้นอยู่กับกระดาษเราอีกเนาะ กระดาษเรารับไหวไหม <laughs> นะคะ แล้วเดี๋ยวแนนจะปั๊มให้ดูว่าแนนใช้ทำอะไรบ้างในไอตัวปั๊มตัวเนี้ย ตัวปั๊มตัวนี้แนนเอาไว้ใช้ทำหัวข้อค่ะ อันนี้เป็นสมุดจดของแนนนะ ไว้แบบจดแบบวันนี้ฉันต้องทำอะไรบ้างเนี่ย ก็จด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 ไปเพราะว่านะ พอเขาเรียกว่าอะไรอะ พอแบบว่า พอมีลูกสาวสองคนชีวิตก็เริ่มแบบว่าต้องจัดระเบียบให้ตัวเองเนาะ เริ่มจำไม่ได้ว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไรบ้าง เมื่อก่อนพอขึ้นเดือนใหม่อย่างเงี้ยแนนก็เขียนแค่แบบจุลายปั๊มตัวปั๊มง่ายๆ เพราะว่าเรามีเวลาจดแป๊บหนึ่งก่อนนอนที่แบบว่านั่งดูลูกสาวจดทำไดอารี่ทำการบ้านตรวจการบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ และทีนี้เราจะอัพเวอร์ชั่นมีกรอบจะดาดา นี่ค่ะ เดือนสิงหาคมฉันกรอบหรูหรามาก ปั๊มเสร็จแล้วเนี่ย เราก็สามารถระบายสีได้ใช่ไหม ระบายสีตามนี้เลยค่ะ อันนี้เป็นปากกาสารสาทั่วไปนะคะ สารสาซิเล็ก นี่แนนปั๊มไว้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ นี่ ระบายสีมันก็จะสีสวยงามขึ้นมา มีแบบว่า <laughs> สมุดจัดของฉันไม่สีขาวดำ เนาะ เพิ่มความสวยงาม อะไรให้ดูมากขึ้น หรือว่าก็เป็นจุดเขาเรียกนำสายตาเนาะ ว่าประมาณนี้นะคะ ได้อยู่เนาะ อันนี้กระดาษของ อันนี้กระดาษโคคุโย ก็ซึมแหละ ซึมทั่วไป ซึมประมาณนี้นะ ส่วนนี้เป็น อันนี้ก็โคคุโยเหมือนกันเนาะ เออเนาะ เออ อันนี้เป็นจิบุนเทโจค่ะ จิบุนเทโจแนนลองปั๊มเมื่อตะกี้นะ เดี๋ยวขอหาก่อน นี่ ก็สวยนะ มันก็ซึมแบบ ซึมแบบตัวปั๊มทั่วไปแหละ นั่นแหละค่ะ แล้วทีเนี้ยเดี๋ยวปั๊มให้ดูอีกหน่อยนึงละกันเนาะ เราจะปั๊มที่ไหนดี <laughs> ปั๊มเสร็จแล้วเราก็เอามาระบายสีได้นะ เดี๋ยวปั๊มตัวอย่างแถวๆนี้ละกัน นี่นะคะ ตัวปั๊มแนนใช้อันนี้อยู่ อันที่เป็นลายเครื่องเขียน นี่นะด้านในของมัน ก็เป็นหมึกในตัวทั่วไปแหละ แล้วก็ปั๊มเลยแฟบ นี่ไงออกมาสีเข้มสวยงามนะคะ แล้วก็รอแห้งนิดนึง ส่วนเวลาระยะการแห้งของมันเนี่ย ใช้เวลาเยอะขนาดไหนนี่ขึ้นกับกระดาษของเราด้วย อย่าแบบปั๊มปุ๊บเขียนปั๊บอะไรประมาณนี้ก็มันก็แบบว่าไม่ได้แห้งเร็วทันใจขนาดนั้นนะคะ อ๋อ ลืมแนะนำว่าถ้าหมึกหมด ถ้ารุ่นเนี้ย รุ่นนี้ รุ่นนี้ของตัวปั๊มสีดำของ Midori ทั้งหมดนะ อันนี้ด้วยนะ อันนี้นะคะ อันที่เป็นตัว เคยมีคลิปเก่าๆที่แนนสอนเปลี่ยนหมึกอะคิดออกมา ตัวปั๊มรุ่นนี้ รุ่นนี้มีกล่องด้วยนะ <laughs> นะคะ ถ้าเป็นตัวปั๊มพวกนี้ของ Midori ใช้หมึกอันเดียวกันหมดเลย ใช้หมึกอันนี้นะคะ ใช้หมึกมีขายเพนนี่เขียนไว้เลย Paintable Stamp ก็คือไปชั้นตัวปั๊มของ Midori นะ ตามห้างนะ เธอก็ไปซื้อมาให้ครบนะ เป็นซื้อตัวปั๊มสองอัน แนนที่แนนชอบก็คือมันจัดใส่เข้าไปในเนี่ยวางระเบียบวางเป็นระเบียบได้อะไรเงี้ย มันเข้ามันซ้อนด้วยกันได้ละ แล้วก็ซื้อตัวปั๊ม ซื้อหมึก ถ้าซื้อตัวปั๊มรุ่นนี้ก็ซื้อกล่องใส่ตัวปั๊มด้วยอ่ะนะ เอาไว้จัดระเบียบ เอาวางซ้อนกันได้ด้วยอ่ะ นี่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็คือโต๊ะทำงาน เราก็จะสวยงามขึ้นมาอีกนิดนึง <laughs> เอาแล้วเราก็อย่าลืมซื้อ นี่แล้วก็มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ปากกา เออ ปากกาเขามีสามเซตล่ะ สามโทนสีนะคะ อันนี้จะโทน โทนออทัมหน่อยๆนะ เขาเขียนไว้ว่าสำหรับ positive คิบุน ความรู้สึก plus ของตัวเองนะ มองโลกในแง่ดีนะ ส่วนเซตนี้เป็นเซตสี happy เซตสี happy นะคะ เขียนแล้ว happy แล้วเซตสีนี้สี relax ชีวิตไม่เครียด ใครเครียดกับการระบายสีทำกิจกรรมของตัวเองแล้วก็จะ happy อะไรประมาณนี้ เนาะ เราเป็นการคลายเครียดกันเถิด แล้วเราก็จะดีขึ้นนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแนนลองระบายสีขึ้นมาให้ดูนะ ก็สวยอยู่นะ อันนี้เป็นอะไรนะ คลิกอาร์ตของซีบรานะคะ แล้วนี่ก็เป็นปากกาสารสา หมึกสารสานะคะ อันนี้เป็นปากกาจุดจุดปากกาจุดจุดนะคะ ประมาณนี้เนาะ ได้อยู่ แล้วก็เขียน อันนี้ใช้เป็นแนนใช้ Energel ศูนย์จุดสาม นะคะ เขียนว่าอะไรดีอันนี้ Happy ละกันเนาะ H A P P Y Happy ตามนี้ค่ะ สวยเนาะ จบการ พรีเซนต์ <laughs> ตัวปั๊มที่แนะนำอีกอันหนึ่งนะ เก็บไว้ควรมี เดี๋ยวเราจะโชว์ลายที่มีสุดท้ายด้วยละกันเนาะ มีลายนี้ ลายดอกไม้ กรอบดอกไม้ แล้วก็มีออกมาทั้งหมด หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบ ลายแล้วพอดีเลย ดอกไม้เครื่องเขียนที่แนนใช้ปั๊มเมื่อกี้นะ แล้วก็มีลายน้องหมี ลายน้องหมี แล้วก็ลายน้องอุ๋ง น้องแมว แล้วก็ลายพระจันทร์กับพระอาทิตย์ ชอบลายไหนกันเอ่ย เท่าที่แนนว่ากันนะ แนนว่าที่ใช้ใช้เยอะจะเป็นรอยน้องแมว น้องอุ๋ง แล้วก็น้องหมีที่ได้ใช้เยอะ ไว้เขียนเมโมอะไรพวกเนี้ย แล้วก็ตรงที่ส่วนตัวชอบลายเครื่องเขียน แล้วก็ดอกไม้ไว้เขียนกรอบอะไรอย่างนี้นะคะ สรุปชอบทุกสี ชอบทุกลายเนาะ <laughs> เป็นหมึกในตัวนะคะ สีดำ แต่ที่ได้ใช้เยอะแนนว่าเป็นอันนี้ค่ะ to do list แล้วก็ today topics แล้วก็ date แล้วก็อันสุดท้าย อันนี้แนนว่าได้ใช้แน่นอน เป็นตัวตารางชีวิตเราเนาะ vertical แนวตั้งเนาะ <laughs> ตามนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ